ผ่านไป สาม วันแล้วสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ตุรกีและซีเรีย เจ้าหน้าที่เดินหน้าทำงานกันอย่างยากลำบากนะคะ โดยเฉพาะภารกิจของเจ้าหน้าที่ค้นหาและช่วยชีวิต ซึ่งก็พยายามเดินหน้าอย่างไม่ลดละความพยายาม ถึงแม้ว่าจะต้องเป็นการทำงานภายใต้ซากปรักหักพังที่เกิดความเสียหายอย่างมากค่ะ มีรายงานว่ามีคนเสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คน ขณะที่นานาชาติก็เร่งให้ความช่วยเหลือ ส่งทั้งเจ้าหน้าที่และความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปสนับสนุนเพิ่มเติมค่ะ
ที่ประเทศซีเรียผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ช่วยกันนำทารกหญิงไปส่งโรงพยาบาล หลังจากมีคนได้ยินเสียงร้องของเด็ก และพบว่าแม่ของเด็กคนนี้คลอดลูก ขณะที่ตัวเธอติดอยู่ใต้ซากอาคาร โดยแม่ของเด็กและสมาชิกครอบครัวคนอื่นๆเสียชีวิต
كدمة كتير واضحة وكتير كبيرة،
ทั้งหมด
في معها كدمات بالأذن، بالوجه، بالجبهة،
ภายหลังแพทย์ได้ทำการตรวจร่างกายของทารกหญิง
في كدمات بالأضلاع.
และพบว่ามีรอยฟกช้ำที่ด้านหลัง ใบหู ใบหน้าและหน้าผาก ซึ่งคาดว่าเกิดจากแรงกดทับของซากอาคาร โดยตอนนี้เด็กอยู่ในตู้อบและอาการโดยรวมถือว่าทรงตัว ส่วนที่ตุรกี เด็กชายที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยออกมาจากซากปรักหักพังของอาคารที่พังถล่มจากเหตุแผ่นดินไหว เอ่ยปากถามเจ้าหน้าที่เป็นคำแรกว่าเกิดอะไรขึ้น และเจ้าหน้าที่ตอบกลับว่าอรุณสวัสดิ์ หลังจากพบเด็กคนนี้นอนหลับอยู่ภายในกองซากปรักหักพัง และเจ้าหน้าที่ช่วยเขาออกมาได้ จนทำให้เด็กตื่น รายงานข่าวระบุว่าดูเหมือนว่าเด็กคนนี้จะนอนหลับอยู่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากเกิดแผ่นดินไหว อีกจุดหนึ่ง หน่วยกู้ภัยของตุรกีและเยอรมนี ช่วยกันนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงวัย หกสิบหก ปีออกจากซากอาคาร โดยเจ้าหน้าที่ซึ่งเดินทางมาจากเยอรมนีระบุว่าใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเพื่อช่วยผู้รอดชีวิตคนนี้ เนื่องจากซากปรักหักพังไม่มั่นคงอย่างยิ่งและอันตรายมาก โดยผู้บาดเจ็บถูกตู้เย็นขวางอยู่ ทั้งตู้เย็นยังเต็มไปด้วยอาหารข้าวของและขวดแก้ว จึงยากจะเข้าถึงตัว และไม่สามารถใช้เครื่องจักรหนักได้ เพราะอาจทำให้ซากอาคารพังถล่มลงมา ปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยในพื้นที่ประสบภัยแผ่นดินไหวขณะนี้ คือภารกิจที่ต้องทำงานแข่งกับเวลา ซึ่งเจ้าหน้าที่เดินหน้าปฏิบัติงานตลอดทั้งวันทั้งคืน แม้ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าโอกาสที่จะพบผู้รอดชีวิตหลัง สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกจะริบหรี่ลงเรื่อยๆ ส่งผลให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยบางส่วน ให้ความสำคัญกับการค้นหาเฉพาะผู้รอดชีวิตก่อน ด้วยเงื่อนไขด้านเวลา ส่วนการเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตอาจจะต้องทำภายหลัง ทางการตุรกีระบุว่าแผ่นดินไหวในครั้งนี้มีผู้ได้รับผลกระทบถึง สิบสามล้านห้าแสนคน และยังมีอากาศหนาวเย็นกับเส้นทางสัญจรที่พังเสียหาย เป็นอุปสรรคในการช่วยเหลือ อย่างในมาลาเทียซึ่งใกล้จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวครั้งแรก อุณหภูมิต่ำสุดของวันนี้อาจลดลงถึงติดลบ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ขณะที่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ติดลบ สอง องศาเซลเซียส ซึ่งผู้ประสบภัยบางส่วนอธิบายสถานการณ์นี้ว่า พวกเขาต้องเลือกว่าจะอยู่ในอาคารที่เสี่ยง เพราะไม่รู้ว่าอาคารจะถล่มลงมาหรือไม่ กับการอยู่ข้างนอกที่ปลอดภัยแต่หนาวเยือก นอกจากนี้เหตุแผ่นดินไหวยังทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงที่ท่าเรือในเมืองอิสกันเดรุน โดยมีรายงานว่าสาเหตุเกิดจากตู้คอนเทนเนอร์ที่ตกลงมาจากแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว ไฟไหม้ตู้สินค้ารวมหลายร้อยตู้ ขณะที่กองทัพตุรกีส่งเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์เข้าช่วยดับไฟ และรายงานว่าสามารถดับไฟได้สำเร็จแล้ว แต่รายงานจากภาคเอกชนยังระบุว่าเพลิงยังคงลุกไหม้อยู่
Üç bin beş yüz kırk dokuz vefatımız, yirmi iki bin yüz altmış sekiz yaralımız var. En büyük tesellimiz
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เรเซฟไทยิฟ
şu ana kadar
เออร์ดวน ประธานาธิบดีตุรกีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นเวลา
sekiz binin üzerinde artçı sarsan sarsıntının
สามเดือน
hasar analizine göre
ครอบคลุมพื้นที่ สิบ จังหวัดทางตอน
yedi virgül yedi iken
ใต้ ที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว
on üç virgül yirmi dörtte meydana gelen
โดยประกาศ ให้บริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ภัยพิบัติ
afet bölgesine yakın yerlerden başlayarak
เพื่อเปิดทางให้การช่วยเหลือทำได้ สะดวกขึ้น
kış sezonu sebebiyle.
ทั้งนี้สถานการณ์ฉุกเฉินจะเปิดทางให้ประธานาธิบดีและคณะรัฐมนตรี ผ่านกฎหมายได้โดยไม่ต้องผ่านการพิจารณาของสภาและยังมีผลให้สามารถจำกัดเสรีภาพในเรื่องต่างๆได้หากเห็นสมควร โดยอำนาจของรัฐภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉิน จะครอบคลุมถึงการขอให้ประชาชนหรือภาคเอกชน มอบที่ดิน อาคารยานพาหนะ ยาและสิ่งจำเป็นอื่นๆ เพื่อรับมือภัยพิบัติ รวมทั้งการสั่งทุบทำลายอาคารที่เล็งเห็นว่ามีความเสี่ยง และยังสามารถเข้าควบคุมธุรกิจต่างๆ ที่ผลิตหรือกักตุนสิ่งจำเป็น เช่นยา เชื้อเพลิง วัสดุก่อสร้าง รวมทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค นอกจากนี้ผู้ว่าการท้องถิ่นต่างๆ ยังสามารถขอความช่วยเหลือจากกองทัพ ให้ส่งหน่วยทหารเข้าพื้นที่ได้หากมีเหตุจำเป็น ทั้งนี้สถานการณ์ฉุกเฉินจะสิ้นสุดลง ก่อนถึงวันเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้เพียงเล็กน้อย และรัฐบาลยังอาจขยายระยะเวลาบังคับใช้เพิ่มเติมได้ด้วย ครั้งสุดท้ายที่ตุรกีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน คือในปี สองพันสิบหก หลังจากมีความพยายามก่อรัฐประหารแต่ล้มเหลว เหตุการณ์ในครั้งนั้นมีการบังคับใช้สถานการณ์ฉุกเฉินนานถึง สอง ปี